ตัดกลับมาที่เรื่องนี้ดีกว่า เรื่องเสี่ยโจ้
เสี่ยโจ้ปัตตานี โอ้โหเผือกร้อนในมือผบตรนี่
อะไรเถื่อนๆเสี่ยโจ้ค้าหมด
<laughs> แล้วเป็นไง รอด
แต่รอดมาถึงทุกวันนี้ได้อย่างไร
เออ ไม่ต้องติดคุกอะทำได้ไหมล่ะ
วันนี้ ลืมไปได้เลยจะได้ตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย
เลิกคิด แต่ต้องทำ แต่ต้องทำ
ข้ามไปทางฝั่งเขมรไปซุกปีกพลเอกฮุนมาเน็ต
จบข่าว
จบถ้าฝั่งนู้นเขาไม่ปล่อยตัว
เขาก็ไม่ปล่อยหรอก
ไม่ได้
เขาก็ไม่ปล่อยหรอกอืม
เอ้ย มันอยู่ที่การแลกเปลี่ยน
เออ มันก็ดูเงื่อนไข
คือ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 ทางฝั่งเขมรผู้มีอำนาจในเขมรกับเสี่ยโจ้เขาก็ผูกกันด้วยผลประโยชน์
แน่นแน่น
มัน ทีนี้ทีนี้ทางฝั่งเขมรจะส่งตัวจะส่งตัวเสี่ยโจ้กลับมาให้ทางการไทยหรือไม่มันอยู่ที่มีอะไรไปแลกเปลี่ยน
แล้วก็คุ้มค่าเหมาะสมกับเขาหรือเปล่า
เออมันก็ธรรมดา
ซึ่งยาก ซึ่งดูแล้วยาก
ไม่ผมไม่ทราบ
เสี่ยโจ้เขาก็มีอะไรแลกเปลี่ยนด้วยเหมือนกันหรือเปล่า
อ่ะโอเค
อืม
ว่ากันที่จริงนะเสี่ยโจ้เนี่ยอย่างน้อยๆนะอย่างเป็นทางการก่อน
เอาเป็นทางการกี่คดี
สิบสี่คดี
เอาเป็นทางการ สิบสี่ คดี ไม่เป็นทางการอย่าไปนับ เอา สิบสี่ คดีนี้ก่อนยังรอดเลยอะ
ในสิบสี่คดีนี้ขอโฟกัสไปที่สามคดี
ค่ะ
ขอโฟกัสไปที่สามคดีก่อนนะ
ค่ะ คดีอะไรบ้างคะ
สามคดีนี้เป็นสามปมมืด ที่เป็นตราบาปของกระบวนการยุติธรรมประเทศไทย
ค่ะ
ตำรวจอัยการมีคำตอบให้กับสังคมหรือไม่
อืม
เลือกสามคดีนี้ก่อน
ใช่ค่ะ ใส่ question mark ไว้อืม
เมื่อ วาน เมื่อวานผบ.ปั๊ดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการสะสางสามปมมืดสามคดีนี้ของเสี่ยโจ้น่าสนใจ
อืม
แต่ก่อนที่จะไปกันที่คลิปของพลตำรวจเอกสุวัฒน์ผบ.ปั๊ดนะ ขอย้อนความสั้นๆนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจ
ค่ะอย่างเร็วๆใช่
จะได้ตามเรื่อง กันได้อย่างมีอรรถรสนะครับ
อืม
ในสามคดีดังว่าผมขอเริ่มจากคดีน้ำมันเถื่อนก่อน
น้ำมันเถื่อนกับเสี่ยโจ้ปัตตานี
เอาเพจขึ้น
เกิดเมื่อปี ห้าห้า
เอาละครับ ย้อนความกันนิดหนึ่งย้ำมานะครับในสิบสี่เราขอโฟกัสไปที่สาม ขณะนี้เรากำลังตั้งประเด็นไอ้เจ้าสามคดีของเสี่ยโจ้เป็นสามคดีที่ผบ.ปั๊ด
อืม
ประกาศอย่างภาคภูมิใจว่าผมมีคำตอบละเมื่อวานไอ้คำตอบนั้นตอบอย่างไร
ค่ะ อืม
ก่อนจะไปฟังคำตอบย้อนความกันนิดหนึ่ง
มาดูคดีปีห้าห้า
ย้อนความกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มีการจับกุมเสี่ยโจ้ลักลอบขายน้ำมันเถื่อนกลางทะเลบริเวณติดต่อกับน่านน้ำสงขลา ใครจับมีคำถามที่ยังค้างอยู่นะตอนนี้นะคะ ที่จะต้องตอบก็คือกอรมนหรือชุดปรับน้ำมันเถื่อนตำรวจคะ
สรุปร่วมกันจับ
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิด ทหารลุยก่อน
ค่ะ
ตำรวจตาม
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้าย ใครเริ่มจับก่อนก็แล้วแต่สุดท้ายตำรวจก็ต้องเป็นคนทำสำนวนใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกค่ะ
สมัยนั้นชุดจับกุมยึดอะไรได้บ้างครับ
ยึดน้ำมันเถื่อนได้ สองพัน ลิตร เงินสดนะคะ อีก คิดเป็นมูลค่า สี่สิบแปด ล้านบาท แล้วก็มีเอกสารซื้อขายน้ำมันเถื่อนอีก ห้าร้อย ล้านลิตร
ตรงนี้อยากให้ตั้งข้อสังเกตเอกสารแสดงการซื้อขายน้ำมันเถื่อนห้าร้อยล้านลิตรนั้นนะครับเมื่อคลี่เอกสารพบว่า เป็นการซื้อขายรวมทั้งสิ้นหมื่นกว่าครั้ง
หมื่นกว่าครั้ง
ทั้งหมื่นกว่าครั้งรวมแล้วเป็นปริมาณห้าร้อยล้านลิตร
ค่ะ
แต่เอกสารระบุการซื้อขาย หนึ่งหมื่น ครั้งกลมๆ หนึ่งหมื่น ครั้งก็แล้วกันนะครับ
ค่ะอืมมันมีบวกลบนั่นแหละ อืม
คำถามก็คือเงินสด สี่สิบแปด ล้านขณะนี้ไปอยู่ที่ใครหน่วยไหนตั้งไว้ก่อน
เออ ยังเงียบอยู่ ยังเงียบงู
นะ
รอคำตอบอยู่นะ
โอเค
รอคำตอบอยู่
พนักงานสอบสวนสรุปสำนวนสั่งฟ้องเสี่ยโจ้แล้วส่งไปที่อัยการสงขลา
ใช่ค่ะ
คำถามก็คือใครหน่วยไหนทำหน้าที่พนักงานสอบสวนตอนนี้พอมีคำตอบแล้วพอมีคำตอบแล้ว
หน่วยไหนคะ อ่า
ก็คือไอ้เจ้าคดีเนี่ย มันถูกชูดขึ้นมาที่ข้างบน
ค่ะ
รับผิดชอบโดยคณะทำงานระดับตร
ค่ะส่วนกลาง
ศัพท์เป็นทางการเลยนะ
ส่วนกลางใช่ไหมคะ
ศัพท์เป็นทางการเลยนะ
อืม
รับผิดชอบสำนวนโดยคณะทำงานระดับตร
ค่ะ
คำว่าระดับตรหมายความว่า ตั้งโดยผบตร
ค่ะ
ขึ้นตรงผบตร
แล้วหัวหน้าชุดอืม ค่ะ
หัวหน้าชุดหัวหน้า
ระดับไหนคะ
คณะทำงานถ้าไม่รองผบตรก็จะเป็นผู้ช่วยผบตรรับทราบกันตามนี้นะ
ก็ผู้ช่วย ค่ะ
ย้อนความกลับไปสมัยนั้นใครเป็นผบตรใครเป็นประธานคณะทำงาน
อืม ไปไล่กันอืม
ระดับตร ที่รับผิดชอบสำนวนน้ำมันเถื่อนเสี่ยโจ้ขี้เกียจจะย้อน
อืม
อัยการสงขลา ส่งต่ออัยการสูงสุดเพราะ
เป็นความผิดที่เกิดนอกราชอาณาจักร
ไอ้การซื้อขายน้ำมันในกลางทะเลเนี่ยบางส่วนนะมันซื้อขายกันนอกน่านน้ำไทย
นอกน่านน้ำ ค่ะ ก็เลยถือว่านอกราชอาณาจักร
เมื่อเป็นคดีนอกน่านน้ำนอกราชอาณาจักรต้องส่งต่อไปที่อัยการสูงสุด
ค่ะ
อัยการสูงสุด พิจารณาสำนวนแล้วอัยการสูงสุดสั่งพนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเติมจากวันนั้นถึงวันนี้คดีนี้ถึงไหน
ค่ะ
คำถามก็คือ
หมื่นกว่ากรัมอ่ะ อืม
อัยการสูงสุดสั่งพนักงานสอบสวนก็คือสั่งไปที่คณะทำงานระดับตรนั่นแหละ
ค่ะ
สอบเพิ่มเติมเข้าใจว่าเพิ่มเติมในสองประเด็น
อืม ค่ะ
หนึ่งไอ้เงินที่ยึดได้สี่สิบแปดล้านบาทไทยนั้นนะครับ
อืม
ของจริงๆเนี่ยมันอยู่ในรูปลิงกิตมาเลดอลลาร์สิงคโปร์
ค่ะ
กลับไปคำนวณใหม่อย่างเป็นทางการให้แบงก์ชาติมารับผิดชอบด้วย
อืม
วันที่จับกุม ของกลางที่ยึดได้ คำนวณตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศณวันนั้นๆรับรองโดยแบงก์ชาติ
ค่ะ
มันเท่าไหร่กันแน่เมื่อคิดเป็นบาทไทย
อืม
ประเด็นที่สองก็คือ ไอ้หมื่นกรัมอ่ะก็คือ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  เอกสารแสดงการซื้อขายเนี่ยมันระบุการซื้อขายประมาณหมื่นครั้ง
หมื่นกว่าครั้งอืม
ศัพท์กฎหมายเขาเรียกว่าหมื่นกรัม
หมื่นกรัมก็ตามทำความผิดก็คือครั้งแหละ
ทีนี้ในการทำสำนวนเนี่ยคุณต้องทำสำนวน
ให้ครบ
เรียงกรรม
ใช่
คุณต้องทำสำนวนเรียงกรรม
ตั้งแต่กรรมที่หนึ่งไปจนถึงกรรมที่หมื่นกว่าแต่เขามีแค่สามร้อยกว่าใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่เขาบอก
กรรมที่หมื่นโอ้โห
อืม
ก็ไม่ทราบสิครับก่อนทีนี้ทีนี้ทีนี้
ทำไมมันมีแค่สามร้อยกว่า อืม
จากวันนั้นถึงวันนี้เรื่องมันไปถึงไหนล่ะ
เออ ไปถึงไหนแล้วคะ หรือมันเยอะหรือมันเยอะ
ค้างไว้แค่นี้
มันต้องหมื่นกรัมไงอืม
เมื่อวานเมื่อวานมีคำตอบ
ค่ะ
จากผบ.ปั๊ด
ค่ะ
พอมีความหวัง
พอมีความหวังแล้ว
ปีสุดท้ายในชีวิตราชการของผบ.ปั๊ด จะสร้างตำนานให้เป็นที่ปรากฏให้ทุกคน จดจำในความเป็น
จะจำโลกต้องจำโลกต้องจำอืม
ผบ. ปั๊ดปีสุดท้ายผบ.ปั๊ดทำอะไรไว้บ้าง
เออโลกต้องจำนะคะผบคะ
เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะ
อืม
ทีนี้ไปดูกันที่
อีกคดี
คดีที่สอง
ค่ะ
จากค้าน้ำมันเถื่อนมันแตกปลายเป็นคดีฟอกเงิน
จากห้าห้ามาปีห้าแปดอืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บก.ปอสเรียกมันย่อๆว่าตำรวจเศรษฐกิจแล้วกัน
อ่าตำรวจเศรษฐกิจนะคะเห็นว่าเสี่ยโจ้เนี่ยค้าน้ำมันเถื่อนก็ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายปปงจึงเพิ่มข้อหาฟอกเงิน
ตำรวจเศรษฐกิจสรุปสำนวน
สั่งฟ้องเสี่ยโจ้และส่งไปที่อัยการสงขลา
อัยการสงขลา
เขาสั่ง
สั่งไม่ฟ้อง
สั่งไม่ฟ้องนะคะอธิบดีอธิบดีอัยการภาคเก้าก็เห็นพ้องด้วยสั่งไม่ฟ้อง
ถ้าผมจำไม่ผิดนะอัยการสงขลาสั่งไม่ฟ้องคดีนี้เมื่อสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กลางปีหกสี่คือปีนี้
นานมากเลยนะ
อืมใช้เวลาใช่ไหม
กว่าจะสั่งกว่าจะสั่งไม่ฟ้องเนี่ยลากมาถึงสิงหาหกสี่ ดังนั้นอธิบดีอัยการภาคเก้า ที่เห็นพ้องกับอัยการสงขลาก็คือสั่งไม่ฟ้องนั้นก็น่าจะอยู่ในห้วงเวลากันยาตุลาอะไรประมาณเนี้ยนะ
เห็นพ้อง ก็ใกล้ๆกันแหละอืม
ใกล้ๆกัน
ค่ะ
สำนวนจึงถูกตีกลับมาที่ตำรวจเศรษฐกิจตำรวจเศรษฐกิจต้องนำเสนอขึ้นไปที่ผบ.ตร.เพื่อพิจารณา
ค่ะ ถ้าไม่แย้ง
ถ้าไม่แย้ง
คดีก็จะยุติแต่ถ้าแย้งก็ต้องให้อัยการสูงสุดชี้ขาดแต่เขามีคำตอบแล้วนี่ว่าแย้งอืม
คำถามก็คือจากวันนั้นถึงวันนี้คดีนี้ไปถึงไหน
ค่ะ
แย้งแล้วหรือยัง
เออ
ไอ้ที่บอกว่าผบ.ตร.พิจารณาไม่ได้พิจารณาเองหรอก
อ่าใช่มีทีมงานมี
จะมีการตั้งคณะทำงานระดับตรมีระดับรองผบ.ตร.เป็นหัวหน้าคณะทำงานเป็นคนพิจารณาแทน
ค่ะ
และตอบคำถามไปที่อัยการสูงสุดแทน
ค่ะ
ดูเหมือนว่าผบ.ปั๊ดจะได้คำตอบจากคณะทำงานแล้ว
ใช่
แย้งไม่แย้ง
ว่าแย้ง
บอกอัยการเข้าไปแล้วหรือยัง
เออแต่บอกไปหรือยังและขั้นตอนอยู่ตรงไหนต้องไปตามต่อด้วยนะคะ
โอเค อ้าวคดีที่สาม
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
ห้าหกห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดอืม
ห้าหกห้าเจ็ดประมาณนั้นกลมๆ
ค่ะ
เสี่ยโจ้ ถูกจับข้อหาปลอมดวงตราประทับไม้
ค่ะ
เวลาคุณจะเอาไม้เข้ามาหรือคุณจะเอาไม้ออกจากป่าคุณต้องมีดวงตราของทางของทางราชการประทับ
อืม
แสดงหลักฐาน
ค่ะ
ไปปลอมดวงตราประทับไม้แสดงว่าล่อไม้เถื่อน
ใช่ นั่นแหละก็ถูกดำเนินคดีและมีคำพิพากษาอืม
ศาลปัตตานีพิพากษาจำคุกหนึ่งปีเก้าเดือนไม่รอลงอาญา
ใช่ค่ะ
เรื่องขึ้นไปที่ศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืนจำคุกหนึ่งปีเก้าเดือนไม่รอลงอาญา
หนึ่งปีเก้าเดือน ก็ต้องไปตามตัวเสี่ยโจ้มาให้ได้ไง
ปรากฏว่าเสี่ยโจ้หนี
เปิดแนบ
เมื่อหนีศาลจังหวัดปัตตานีจึงออกหมายจับรวมทั้งสิ้นสองหมายด้วยกัน
ค่ะ
คำถามก็คือทั้งสองหมายมันหายไปไหน
มันหายไปไหน
หมายจับหมายจับที่หนึ่ง
หมายจับที่หนึ่งนะคะเป็นหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีที่ สองสองสามทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
หมายที่สอง
ก็หมายศาลจากจังหวัดปัตตานีเช่นกันนะคะที่ หกสิบแปดทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ทั้งสองหมายจับถูกส่งไปที่
สูกส่งไปที่ผบก.ปัตตานีแล้วก็ผู้กำกับบ้านแหลมเพชรบุรีค่ะ
ทั้งสองหมาย โดยมาตรฐานและโดยวิถีหนึ่ง ส่งไปที่ผู้การปัตตานีสองส่งไปที่ผู้กำกับบ้านแหลมเพราะทะเบียนบ้านของเสี่ยโจ้ยังอยู่ที่บ้านแหลมเพชรบุรี
แล้วส่งไปทั้งสองรอบด้วยนะ
คำถามก็คือเมื่อสักสัปดาห์หนึ่งไปแล้ว
อืม
กองปราบ ลูกน้องของบิ๊กก้องไปค้นในสารบบหมายจับ
ค่ะ เออ ไม่เจอ
ค้นแทบตายมันมีหมายจับของเสี่ยโจ้ค้างคาอยู่ที่ไหนบ้างจะได้หยิบฉวยเอามาเป็นประเด็นในการล็อกตัวเสี่ยโจ้ไม่ให้หนี
ล็อกตัวต่อใช่
ปรากฏว่าในสารบบหมายจับมันไปเจอแค่สารไปเจอแค่หมายจับจังหวัด
ส สงขลา
สงขลาหมายเดียว
อันเดียว แล้วไม่มีอีกเลย ก็เลยไม่สามารถดำเนินการได้ไง
คำถามก็คือแล้วหมายจับจากจังหวัดปัตตานีทั้งสองหมายมันหายไปไหน
ตั้งแต่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ที่ส่งไปแล้วยังไงไม่ได้ลงระบบเหรอคะ
นี่เป็น นี่เป็นคดีที่สามนะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปฟังไปฟังผบ.ปั๊ดให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าทั้งสามคดีทั้งสามกรณีสักนิดสิครับเริ่มจากคลิปที่หนึ่งว่ากันด้วยเรื่อง หมายจับหายไปไหน
เออ คนอยากรู้
ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้นะเมื่อถูกคุยกันขึ้นมาผบ.ปั๊ดก็รีบสั่งการไปที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
อืม ค่ะให้รายงานด่วน
เจ้าของพื้นที่ปัตตานี
อืม
ไปเช็คดูซิเรื่องมันเป็นไง
อืม ไปฟังเลยนะคะ จะได้ฟังกันชัดๆ เชิญค่ะ
การครบกำหนดของสำนวนคดีที่ทางท่านมีคำสั่งให้ส่งเรื่อง
ก็เท่าที่ทราบจากสปกสปกตรนะครับเมื่อคืนนี้ก็ทางภาคเก้ารายงานมา เมื่อเช้าก็ได้มีการสอบถามมานะครับผมก็เรียกมาถาม เรื่องที่เรื่องที่ ให้ภาคเก้ารายงานเรียกว่าได้รับหมายไม่รับหมายเนี่ย ตอนนี้ก็ ทางศูนย์ปฏิบัติการที่เขาเป็นคนออกวิทยุสั่งไปในนามของผมเนี่ยเขาจะประมวลเสนอผ่านจเรตำรวจแห่งชาติ นะครับขึ้นมา เบื้องต้นเนี่ยจากการพูดคุยกันก็คงอาจจะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในข่ายที่จะต้องถูกสอบสวน ข้อเท็จจริงทางวินัยนะครับซึ่งก็เดี๋ยวทางกรมจเรก็จะประมวลขึ้นมาว่ามีใครบ้าง นะเพราะว่า ชั้นต้นเนี่ยก็เชื่อว่า มีการส่งหมายเป็นไปตามที่ศาลท่านได้ชี้แจงจริง แล้วก็มีเจ้าที่ได้รับไว้นะครับแต่ดำเนินการไปเป็นไปตามระเบียบหรือไม่อย่างไร ก็เดี๋ยวก็เป็นเรื่องรายละเอียดที่ต้องสอบวินัยกันไป
เอาละครับสรุปนะ
มีหมายสารมาจริง
ผบ.ปั๊ด
อืม
ฟันธงมีปัญหาในขั้นตอนของกฎหมายของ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 ตำรวจ
ค่ะ
ศาลก็ส่งหมายจับมาจริงอะ
ส่งมาจริง
ส่งมาที่สองหน่วยจริงอะส่งมาที่
แล้วมีการรับเรื่องด้วยนะ
ผู้การปัตตานีและส่งมาที่ผู้กำกับบ้านแหลมส่งมาจริง
บ้านแหลม ค่ะ มีคนรับเรื่องด้วย
หมายหายไปไหน
เออ ทำไมไม่เข้าระบบ
แล้วทำไม ไม่บันทึกหมายเข้าไปในสารบบหมายจับกลางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อที่จะได้คลิกดูเรียกดูได้ตลอดเวลาถูกไหมอืม
โอเค
ใครต้องรับผิดชอบ
คราวนี้
ใครต้องรับผิดชอบ
คราวนี้คราวนี้ คราวนี้ย้อนกลับไปที่สองสำนวนสองสองสองคดีแรกที่เราเรียงประเด็นกันไป
ค่ะ
เรื่องค้าน้ำมันเถื่อนกับเรื่องฟอกเงินอันสืบเนื่องมาจากการค้าน้ำมันเถื่อน
ฟอกเงิน
มีความคืบหน้าไหมคืบหน้าอย่างไร
อ่ะ ไปฟังเลย เชิญค่ะ
เรื่องที่สั่ง ให้สำนักงานกฎหมายและคดีเนี่ยไปสำรวจมาว่าคดีที่ คุณเนี่ยเกี่ยวข้องคุณโจ้เนี่ยเกี่ยวข้องมีกี่เรื่องนะครับ ซึ่ง ขณะนี้เนี่ยรายงานยังไปเป็นทางการเนี่ย ยังเป็นทางการนะยังไม่เรียบร้อยดีแต่ว่าก็ได้คุยเบื้องต้นไปแล้วนะครับก็ก็สรุปว่ามีอยู่ประมาณ เอ่อสิบสี่คดี สิบสี่คดีเนี่ย ที่สอบสวนที่มันเสร็จไปแล้วเนี่ย สิบ สิบเอ็ดคดี นะครับอีกสามเรื่องเนี่ยก็จะมีเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวกันว่ามีการสั่งสอบเพิ่มเติมใช่ไหม เรื่องของการค้าน้ำมันหมื่นกว่ารายการ อันเนี้ยอยู่ในการดูแลของศูนย์ ปราบปรามน้ำมันนะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะต้องไปเร่งรัดว่า ขณะนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับก็เข้าใจว่ามีรายละเอียดเยอะหมื่นกว่ารายการ ทำไปถึงไหนแล้วติดปัญหาอะไรยังไง นะ คดีที่สอง ก็เป็นเรื่องที่ ฟอกเงิน นะครับซึ่ง พนักงานอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง นะแล้วก็เรื่องส่งมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อเดือน กันยาปีนี้ สั่งไม่ฟ้องแล้วเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ย ท่านรองสุทิน รองผบ.เนี่ยก็มีความเห็นแย้งไป นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องในอำนาจการสอบสวนของปปท.นะครับเพราะฉะนั้นสามสำนวนเนี่ยที่เราตรวจสอบถึงวันนี้นะ ส่วนอีกสิบเอ็ดเรื่องเนี่ย เสร็จไปแล้ว นะครับ แล้วก็ หมายจับที่ตอนนี้ที่ยังใช้ได้ที่ยังใช้ได้ก็คือหมายของศาลอุทธรณ์จังหวัดปัตตานีที่บังคับ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาที่สั่งจำคุกหนึ่งปีเศษๆอะไรเนี่ย แล้วก็ต้องไปติดตามจับกุมมาให้ได้นะจะไปไหนก็ต้องติดตามจับเพราะอยากให้เข้าใจ ว่าคนที่บกพร่องมันก็เป็นการบกพร่องโดยตัวบุคคล ไม่ใช่หน่วยงานไม่ใช่ไม่ใช่ภาพรวมของตำรวจ ก็จะเห็นว่าเรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตั้งใจ ที่จะทำให้มันกระจ่างนะครับเพราะว่า ตอนนี้เราปราบปรามน้ำมันเถื่อนเราก็จับมาตลอด นะใครที่เกี่ยวข้องจะเป็นอดีตเก่าอะไรแค่ไหนเราก็จับ นะครับเรื่องที่ผ่านๆมามันจะกี่ปีกี่ชาติก็ต้องไปรื้อมาดูให้มันเรียบร้อย นะผมก็รับปากว่าจะทำให้เรียบร้อยจะเป็นอดีตไหนไม่รู้ก็ต้องทำให้มันเรียบร้อยให้ปรากฏข้อเท็จจริง
เอาละครับเอาละครับ
ค่ะต้องทำให้เรียบร้อยค่ะ เห็นด้วยค่ะ
เอาละครับ คดีฟอกเงิน คดีฟอกเงินนี่ผมเพิ่งทราบนะ คดีฟอกเงินอย่างที่กราบเรียน มันขึ้นมาที่หน่วยเหนือ
อืม
อยู่ในความรับผิดชอบของคณะทำงานระดับตร
ค่ะ
ในที่สุดเมื่อสักครู่ผบ.ปั๊ดก็บอกว่า หัวหน้าคณะทำงานระดับตรที่ดูสำนวนฟอกเงินก็คือรองผบ.ตรพลตำรวจเอกสุทินทรัพย์พ่วง
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าเพิ่งจะเข้ามารับผิดชอบ
ใช่
เพราะเพิ่งมาเป็นรองผบ.ตรเมื่อวันที่หนึ่งตุลานี่เอง
โอ้ รับงานร้อนเลย
สิ่งแรกงานแรกรองผบ.ตรสุทินทรัพย์พ่วง ทำความเห็นแย้งเรื่องไม่ฟ้องไปก่อน
ค่ะ
ดังนั้น ขั้นตอนไหลไปที่อัยการสูงสุดอัยการสูงสุดก็ต้องชี้
ก็ต้องไปวัดใจที่อัยการสูงสุดจะยังไงต่อกับเรื่องนี้
แต่ย้อนกลับไปที่คดี น้ำมันเถื่อน
น้ำมันเถื่อน
เนื่องมาจากว่าเอกสารระบุการซื้อขายน้ำมันเถื่อน หนึ่งหมื่น ครั้ง
หนึ่งหมื่นกรัม
หนึ่งหมื่นกรัมดังนั้นการสอบต้องสอบทั้งหมื่นกรัม
หนึ่งหมื่นกรัมด้วยนะคะ ทุกคดีค่ะ
ฟังดูอย่างนี้แสดงว่าไปไม่ถึงไหน
เออ แต่เวลาก็นานแล้วนะ
เผือกร้อนเผือกร้อนเข้ามือรองผบ.ตรสุทินอีกแล้วครับ
ค่ะ
ผมก็เดาว่าผบ.ปั๊ดโยนให้สุทินทรัพย์พ่วงนี่แหละรับผิดชอบเป็นเป็นหัวหน้าคณะทำงานระดับตรที่ไปสะสางไอ้สำนวนเก่าๆไอ้ค้าน้ำมันเถื่อนของไอ้เสี่ยโจ้อะ
ให้สรุปให้ได้อ่ะ อืม
แต่ครั้นี้มันทิ้งช่วงนานขนาดเนี้ยไปสะสางให้ครบหมื่นกรัมเนี่ย
มันจะได้ครบไหม
ผมผมสงสารรองสุทินทรัพย์พ่วงจริงๆนะ
แปดเก้าปีแล้วนะ ผ่านไปเนี่ยข้อมูลจะอยู่ครบให้สะสางไหมเนี่ย อืม
โอ้โหเช็ดขี้นี่เหนื่อยนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าผบ.ปั๊ดบอกแล้วใช่ไหม จะต้องทำให้ความจริงให้ปรากฏต้องทำให้เคลียร์ไง
โอเคโอเคเอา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 
เพราะฉะนั้นเราจะรอคำตอบนี้ค่ะ